นี่แหละค่ะข้าวเปียกของเจฟ้านะคะ ตามนี้ละจ้าพร้อมกินเลยจ้ามาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกันค่ะ ตามสไตล์เจฟ้านะคะสรรหามาเล่าค่ะ มาจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนค่ะมื้อนี้บ่ได้ออกนอกบ้านเด้อจ้าเนื่องจากว่าลมลมค่ะลมแห้งอีหลีค่ะมื้อนี้อยู่อยู่บ้านเจฟ้าลมแห้งเจฟ้าก็เลยบ่ออกไปนะคะมื้อนี้เจฟ้าสิเสนอเมนูของเจฟ้าก็คืออ่าลูกจากลูกกับหลานนะคะเพิ่นอยากกินต้มข้าวเปียกเพิ่นว่าเจฟ้าก็เลยเตรียมเมนูนะคะเบิ่งแน่ค่ะเมนูของเจฟ้านะคะ เครื่องปรุงนะคะ อันนี้เนาะเดี๋ยวเด้อแป๊บเดียว เอาช้อนมาก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิว่าอันนี้เจฟ้าบ่อันนี้ ลืมไปค่ะเอาเอาเล็กขีบมานี่ค่ะ เครื่องปรุงของเจฟ้านะคะ มีครบเบิดอันนี้ก็คือจะเป็นหมูบดหมูบดนะคะ อันนี้นะคะเนาะนี่ก็เป็นเนื้อรวมนะคะ เนื้อรวมที่ว่าเขากินจิ้มจุ่มบ่เบิดนะคะ ก็เลยเอามาลวกใส่ให้กับลูกไปเลย อันนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นกระเพาะอ่าจับเอาก็ได้แล้วเนาะค่ะเพราะว่าเป็นอย่างเรานะคะเนาะนะคะ กระเพาะแล้วก็ไส้ตันแบบนี้นะคะนี่ไส้ตันนะจ๊ะไส้ตันค่ะพี่น้องจ้าเมนูของเจฟ้าให้เบิ่งจ้ะนี่แหละเครื่องปรุงของเจฟ้านะคะ เจฟ้ากระเตรียมนี่นะโรยหอมใส่ให้เพิ่นแบบนี้นะคะไว้ให้เพิ่นเวลาเจฟ้าจะไปเอาที่คีบนะคะมาให้เพิ่นคีบเอาหรือว่าเอาช้อนตักก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เนาะค่ะเนาะหอมเจฟ้ากระเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ ซอยให้เพิ่นเรียบร้อยเบิดและเมนูของเจฟ้านะคะ อันนี้ก็มะนาวจ้ะมะนาวค่ะมะนาวเจฟ้ากระเตรียมไว้เบิดแล้วค่ะ เครื่องปรุงเจฟ้ากระเตรียมไว้ให้เพิ่นเบิดแล้วค่ะพริกป่นพริกเอียงก็เรียบร้อยเบิดในนี้นะคะเนาะนะคะ เมนูเมนูนี้ได้ค่ะ อันนี้ก็คือน้ำซุปมันดอกห่อนแล้วค่ะ ตอนนี้มันห่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจฟ้าก็จะมานะคะ เด้อเอาเส้นข้าวเปียกเอาไว้ทั้งปีก่อน อันนี้ก็คือเส้นนะคะ เส้นข้าวเปียกจ้ะ น้องพิมน้องพิม พิมมิ่ง น้องพิมมาหาป้าหน่อยลูกนี่ค่ะเส้นข้าวเปียก อ่าเจ๊ฟ้าก็จะเคาะเคาะแป้งออกก่อนนะคะนี่ค่ะเคาะแป้งออกก่อนนะคะเนาะนะคะเดี๋ยวมาเห็นป่ะคะ บ้านกาตัวนี้มันอยู่บ้านนอกบ้านนอกเด้อค่ะเด้อนะคะ ไปเอาไปเอาถ้วยมาให้ป้าหน่อยลูกแล้วก็เอาที่คีบด้วยเด้อที่คีบมันจะอยู่ข้างนอกอ่ะ นี่ค่ะ เส้นนะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะ เส้นของเจ๊ฟ้านะคะมื้อนี้บ่ได้ออกไปรีวิวอยู่นอกบ้านนะจ๊ะ อันมาพอดีอ่าได้กระทะใหม่กระทะเก่ามันใหม่ ครูเขียวไปโรงเรียนนะคะอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะเนาะเพิ่นจับรางวัลเพิ่นได้กระทะโอ้ยนะคะก็เลยนะคะกระทะไฟฟ้านะจ๊ะก็เลยพ่อได้เอามาต้มอีกนะใหม่เมื่ออาทิตย์ก่อนนี่แหละจ้ะ มื้อนี้ก็เลยบ่ออกไปดังไฟข้างนอกมันลมแห้งร้านก็มาเลยน้ำเจฟ้าพ่อนะคะเจฟ้าก็เลยบ่ออกไปจ้ะเส้นกระเปียกนะคะมันหอดแล้วฮะ อยู่ตรงนอตรงที่ทางออกอะนะที่ใส่ช้อนนะมันจะมีอยู่ลูกนะคะ ร้านก็มาเล่นน้ำเจ๊ฟ้าก็เลยบ่อยากพาไปตากร่มพร้อมนะคะเอาเส้นข้าวเปียกลงเลยเด้อจ้ะเด้อ เอาเส้นข้าวเปียกลงแล้ว อ๋อพี่น้องพิมพ์อยู่ข้างเตาน่ะที่แขวนไว้ข้างบนเห็นไหมเอาถุงไหมลูกเอาถุงไหม เอาถุงไหมฝั่งฝั่งนั้นอย่ามองดูเอาถุงไหมลูกนี่แหละค่ะก็จะเอาเส้นข้าวเปียกลงแบบนี้ละค่ะ อ่ากินอยู่ประมาณสี่คน อีกคนหนึ่งบ่ทันจะตื่น นะคะกินอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จะเอาลงไม่เยอะนะคะเพราะว่ามันจะอืดนะคะเส้นมันก็จะอืดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะ เออ เอาตัวสั้นนะลูกเอาตัวสั้นเอาตัวสั้นไหมป้า นะคะก็จะประมาณนี้นะคะเจ๊ฝ่าก็เอาเส้นลงแล้วนะคะ นี่ ครับ เอาถ้วยมาให้ด้วยลูกถ้วยถ้วย นี่แหละค่ะเส้นข้าวเปียกเอาลงเลยเด้อจ้ะเด้อนะคะเดี๋ยวรอเสิร์ฟค่ะรอให้มันสุกเลยนึงนะคะเดี๋ยวก็จะเสิร์ฟ หนูจะกินตอนนี้ไหม ฮะ ยังไม่กิน ยังไม่หิวเหรอลูก อ๋อยังไม่หิว ถามพี่เบ๊กพี่เบ๊กจะกินเลยไหม นี่แหละค่ะก็จะประมาณนี้นะคะเส้นข้าวเปียกเจ๊ฝ่าว่าวน้ำหลานพร้อมเฮ็ดเส้นข้าวเปียกไปน้ำจ้ะ วิถีชีวิต
กินตอนนี้
กินตอนนี้เนาะน้องพิมพ์เหรอครับ
ตอนนี้
เอาถ้วยถ้วยใบเล็กมานั่งน้องพิมพ์เพราะว่าน้องพิมพ์กินถ้วยใบใหญ่น้องพิมพ์บ่กินถ้วยใบใหญ่ กินมันบ่เบิดน้องพิมพ์เอาถ้วยใบเล็กมา นี่จ้าเส้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เส้นมันก็จะเป็นเส้นออกเหนียวนิดนึงนะคะนี่ค่ะเส้นข้าวเปียกของเจ๊ฟ้านะคะนี่ค่ะอ่าวางไว้ตรงนั้นเหรอลูกนี่นะคะเป็นเส้นเหนียวๆนิดนึงนะคะอันนี้คือมันสุกแล้วนะคะนี่มันสุกแล้ว อืมสุกแล้วค่ะสุกแล้ว เนี่ย นี่ค่ะ เนี่ย แต่พี่เบแฮมเขาชอบแบบว่าให้มันอ่า นุ่มๆนิดนึงเจ๊ฟ้าก็จะเอาแบบนุ่มๆให้เพิ่นนะคะอันนี้ก็คือต้มข้าวเปียกนะคะเดี๋ยวรถใครมา
ฮะ
รถหน้าบ้านนะ
เอา
ไลฟ์สดอยู่เออถ่ายคลิปอยู่นะ
บ่ได้เอาไปสำหรับ
ไม่ถ่ายคลิปอยู่ไปดูเอาใครมาไม่รู้ นี่นะคะอันนี้คือประตูหลังบ้านนะคะ
บ่ได้ยินเลย
ก็จะประมาณนี้นะคะ
เที่ยวขึ้นมา
แล้วทีนี้นะคะ
รถไฟมา ฮะ ฮะ
ก็จะประมาณนี้นะคะ
ที่ว่ารถยาลา
อันนี้ยินเสียงอ่าข้างนอกคลิปกะยาวากันด้วยค่ะเพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตมือนี่มันเป็นมือแบบว่าส่งถ่ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องมาหลายพี่น้องมานะคะจังหวัดผู้นั้นจังหวัดผู้นี้ก็มานะคะเก็บฝากไปเลยอันนี้ นะคะผู้อ่าอยู่ข้างนอกนะคะภาษาอีสานบ้านเฮาก็มีแต่หากับเออเนาะ แม่นบ่อีหยังนะคะภาษาบ้านบ้านเจ๊ฟ้าจะแบบนี้เนาะ ไปพี่สังเนาะเจ้าไปพี่สังก็ไปเพียงนั่นนี่นะคะภาษาภาษาอีสานบ้านเฮาของเจ๊ฟ้านะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นอ่าผู้อ่านะคะผู้ดีเพิ่นแนะนำเพิ่นก็สิว่าบ่มีมารยาทบ่บ่แม่นจ้าก็คือเฮาแบบว่าอ่ะ คือเฮ็ดแบบว่าบ่ได้อยู่ในห้องอาร์ตเนาะค่ะเนาะเฮ็ดแบบเป็นธรรมชาตินะคะมันก็จะออกมารูปแบบแบบนี้ล่ะค่ะก็จะมีเสียงแทรกมีไก่ขันมีอีหยังนำแน่แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะหลานชายคือไม่กินเยอะนะคะเราก็จะเอาให้ให้ให้เขาประมาณนี้นะคะแล้วก็ ของหลานชายเขาจะใส่หมูบดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นะคะแป๊บเดียวนะคะครูคานิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าอีสานบ้านเฮาอีหลีนะจ๊ะเจ๊ฟ้าก็จะใส่ หอมเจียวลงไปนะคะอันนี้หอมเจียวที่เจ๊ฟ้าซื้อมานะคะโปะหน้าไปด้วย นี่แหละจ้าพร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟนะคะข้าวเปียกเส้นนะคะก๋วยจั๊บถาภาษาอ่านะคะภาษากลางเพื่อนจะพักกันเอิ่นก๋วยจั๊บนะคะอันนี้ก็คือถาบ้านเจฟ้าก๋วยจั๊บมันจะเป็นโลเออเป็นเส้นแปรๆนะคะอันนี้เขาเรียกว่ากล้วยอ่าข้าวเปียกเส้นนะคะนี่แหละค่ะอันนี้ก็คือพร้อมเสิร์ฟจ้ะมาจ้าพี่น้องจ้ามากินน้ำกันมาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำกันจ้าเห็นบ่คะชัดเจนไหมคะนี่วิถีชีวิตบ้านๆของเจ๊ฟ้านะคะฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งฝากกด subscribe ให้กับเจ๊ฟ้าในเด้อจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ